โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับกับเกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ช่วงแรกเนี่ยเราจะไม่ได้ไปจับไดโนเสาร์กันนะครับ เราจะพาเทพเจ้ามังกรไปถล่มเกาะอาร์คกันดีกว่า ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะพาไปได้กี่ตัวครับ ถ้าเกิดว่า speed มันไม่ทันกันเนี่ยก็อาจจะได้แค่ตัวเดียวครับ เดี๋ยวลองให้มันบินตามมาด้วยดีกว่า ตัวที่จะพาไปก็จะมีบาฮามุตมีเอ็มเพลเลอร์นะครับ แล้วก็มีดามุสตัวนี้ ผมจะขอขึ้นขี่ดามุสก็แล้วกัน ตามมาทันหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองดู โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเผาตั้งแต่ด้านนี้เลย แล้วก็ไล่กันไปแบบทั่วเกาะอาร์คเลยนะครับ มีตัวโหดให้เราฆ่าบ้างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองคอยยาวด้านล่างดูก่อน โอเค ตัวนี้เลย จัดการลุย เอาเรียบร้อยเลยโอ้โหโอ้โห มีการปล่อยคลื่นพลังอลังการเลยครับ มันตายตั้งแต่บินผ่านแล้วลูกพี่ ใช้พลังซะโหดเลย มันต้องไปหาตัวที่โหดกว่านี้ข้างล่างอะไร เฮ้ย เราเจอช้างตัวสีม่วงประหลาดว่ะ เพิ่งจะเคยเห็นน่ะ แต่ว่ามันต้องเจอพลังเทพหน่อยแล้ว จัดพลังลาวาพิฆาตอุ้ย ตายยกจอ จริงๆ ดามุดมาตัวเดียวก็อยู่แล้วเนี่ย มากันทำไมเยอะแยะ โอ้โห มันโหดเกินไปแบบนี้ แค่เวลาเราวิ่งทีนี่แบบหินแตกกระจุยกระจายเลยครับ ข้างหน้าชุดหนึ่งกอริลล่าเนี่ย เข้าไปลุยดิ สั่งลุยตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วย โอเคลุย สั่งลุยเลยนะครับ เอ็มเพลเลอร์ไปก่อนครับผม โอ้โหใช้คลื่นพายุมีแหลกนิดหน่อย ตายหรือยังเรียบร้อยครับ หันมาอีกทีนี้ตายสนิทแล้ว แล้วก็ไอ้ช้างตัวนี้อยากจะรู้จริงๆว่ามันเป็นช้างอะไรวะเนี่ย มันเพิ่งมาใหม่ครับ สีสันมันดูดีอ่ะ อ๋อ เป็น Eternal Mammoth เหรอ สีสันมันดูดีมากขึ้นนะครับ จำได้ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีสีนี้นะเนี่ย โอเค ไปกันต่อเลยดีกว่า จุดต่อไปก็มาขึ้นด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองพลังไฟของเราดูดิ มันจะกว้างหรือเปล่าเนี่ยไอพลังเลเซอร์เนี่ย ไม่เห็นมีชื่อใครขึ้นมาเลย จัดพลังลาวาแล้วกัน โอเค เราจะพยายามเน้นเป็นพลังลาวากับเพลงดาบทมิฬนะครับ จัดเพลงดาบทมิฬเข้าไป ถล่มให้เละไปเลย ลุย จัดการไหมครับ ผมขอนำทีมเลยแล้วกัน ตอนนี้ใส่ชุดใหญ่เลย เมื่อกี้ช่วงแรกมันแค่ซอฟๆฆ่าให้หมด ถล่มป่าให้เรียบ มังกรตัวไหนตามไม่ทันก็แล้วไป ขอลุยเดียวก่อน โอ้โห ไม่เห็นมีชื่อใครขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราค่อยหันไปดูด้านหลังอีกทีนึงนะครับ ป่าที่มีอยู่นี่ลาบเป็นหน้ากองแล้วตอนนี้ มังกรสีทองตามมาไม่ทันแล้วแหละ ก็ไม่เป็นไร ลุยกันต่อไปครับ ไอ้มังกรสีน้ำเงินนี่เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเคไปอยู่ด้านนู้นเลย ผมว่าผมขอลุยเดี่ยวน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันตามผมไม่ทันแน่นอน โอเค ถล่มเกาะอาร์คไป ดามุส ลุยฆ่าให้เรียบ เอาให้ถล่มทลายพินาศไปเลย ใช้เพลงดาบทมิฬอย่างเดียว โอเค ตอนนี้บามุสยังตามมาอยู่เหรอ บอกให้ไปอยู่ด้านนู้นก็ยังตามมาอีก รออยู่นี่ก่อน ไม่ต้องตามแล้ว โอเค พื้นที่โล่งๆแบบนี้เราหาง่ายแน่นอนครับ ด้านหน้ามีตัวลายอยู่ตัวใหญ่โอ้โหตายไปแล้วครับ น่าจะเป็นมังกร แล้วก็มียูไทแลนนัสด้วย นานๆในเซิร์ฟนี่จะเจอยูไทแลนนัสสักตัวหนึ่งเนี่ยสำหรับจุดต่อไปที่เราจะมาถล่มก็จะเป็นป่าเรดวูดกับป่าเมซอนนะครับ เริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยโอเค ใช้เพลงดาบทมิฬไปคายเรียบ มีวี่แววว่าชื่อจะไม่ขึ้นแน่นอนถล่มไปถล่มไป ดูความอลังการของเอฟเฟกต์ได้เลยครับ ตอนนี้สุดยอดมาก จัดไปจัดไปยิงดาบอย่างเดียว เสียดายไม่มีชื่อขึ้นมาว่ะเนี่ยโอ้โห ถ้าเกิดว่ามีชื่อขึ้นมานี่จะมันสะใจมากๆเดี๋ยวมาด้านนี้ต่อเลยครับไอ้นกตัวสีเขียวนี่เดี๋ยวเหลือไปก่อน เพราะว่าเขายังจะหายาก ข้างหน้ามีแถบบอสอยู่นี่เจอพลังลาวาหน่อยจัดลาวาไปตายตายไปชุดหนึ่งข้างหน้านี้ตัวลายมีไฟติดด้วยครับช่วยให้สงเคราะห์ให้ตายแบบสบายๆไม่ต้องเจ็บปวดมากส่วนฝั่งนี้เอาพลังเพลงดาบทมิฬไป ถล่มป่าให้ราบ ต่อจากนี้ต่อไปป่าอเมซอนจะไม่มีต้นไม้อีกต่อไปครับผมถล่มให้เรียบ เดี๋ยวหลังจากที่เราถล่มแล้วก็เราจะกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเจอตัวลายแปลกๆดีๆกันบ้างนะครับถล่มไปก่อนตอนนี้ ถล่มไปหมด เอาให้เรียบอ่ะ โอเคดีมากเยี่ยม ข้างหน้าอีกชุดหนึ่ง จัดต่อไป มีความสะใจในการยิงดาบมากๆเลยครับ โอ้โหดาบบางอันนี่ก็ยังลอยอยู่กลางฟากฟ้าเลยนะถ้าเกิดว่าเราบินมาไวข้าไปข้าไป ตะกะตรงตะกะแตนเตรียมตัวตายหมดอุ้ยชื่อเริ่มขึ้นมาครับจุดนี้ตะกะแตนเทพเหรอจัดไปเลยมาเอาให้เละ เรียบร้อยครับ มีจุดตรงไหนอีกด้านหน้าอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเคลียร์ด้านหน้าอีกชุดหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับ โอเคตอนนี้เกาะเคลียร์เรียบร้อยครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้ไหนๆก็ถางป่ามาแล้วนะครับก็จะขอจัดแมตช์พิเศษนะครับให้กับวันนี้สักหน่อยเป็นศึกระหว่างดามุสปะทะกับวอชิปมิสติกเลเวลเก้าล้านจำนวนห้าสิบตัวนะครับผมโอเคมาดูกันว่าดามุสจะไหวหรือเปล่าเดินหน้าเข้ามาเลย จัดมาให้โจมตีก่อนชิวๆอยู่ชิวๆอยู่เข้ามาเลย โอ้โหตายเองนะครับเพลงดาบทมินจัดเพลงดาบทมินไปเดี๋ยวก่อนยิงไม่ออกกดผิดตายเฮ้ยไม่ตายเหรอโอ้โหไอที่ตายไปเมื่อกี้นี่เป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าที่มันตายง่ายจริงๆก็คือการสะท้อน damage ครับผม จัดพลังเพลิงลาวา จัดต่อไปโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมากจัดลาวาไปครับ เมื่อกี้บางช่วงนี่ก็ปล่อยพลังไม่ออกนะครับเพราะว่า มันโจมตีเราแล้วก็เรามึนอยู่แล้วก็เลยยิงท่าไม่ได้ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะครับกัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยข้างหน้าเจอพลังลาวาหน่อยตายครับผม อีกสองตัวเอาไปอีกหนึ่งชุด เรียบร้อย อะไรจะง่ายได้ขนาดนี้โอ้โห ฆ่าแบบไวมากๆนะครับดูดิ จริงๆแล้วผมว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างดีไงเออมันไม่ค่อยมีแบบตัวอะไรมาวุ่นวายนะครับหลังจากที่เราถางป่าไปแล้วก็เลยลองแมทสักหน่อยสรุปเลยคือดามุสนี่โหดจริงครับ วอลชิปเลยว่าเก้าล้านกลายเป็นตัวกากไปเลยไม่ต้องตีก็ตายได้ครับมันสะท้อน damage กลับไป อลังการสุดๆแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับไปผลิตตัวโหดมาเล่นกันดีกว่า เหมือนกับว่าตอนนี้น้ำหนักผมจะเยอะเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย น้ำหนักขึ้นเป็นสีดำเลยนะครับ แล้วก็มีฝนตกลงมาด้วยนี่หว่า โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับแล้วก็เราจะเข้าไปในบ้านหลังนี้เพื่อทำการผลิตตัวใหม่กันเลยครับโอเคครับก็ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาหาตัวใหม่กันนะครับวันนี้ เดี๋ยวต้องเลือกดูก่อนว่าจะเอาตัวอะไรดี มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ยอันนี้นกปากแหลมนะครับมีชื่อว่าออโรล่าเป็นธาตุพิษ ส่วนอาเจนอันนี้เรามีแล้ว ผมว่าวันนี้เราเล่นมังกรมาทั้ง part แล้วก็เราจัดเป็นมังกรเลยดีกว่ามั้งมันมี Dragon Daughter ตัวนี้อยู่นะครับ โอเคจัดมาเลยก็แล้วกัน เป็นมังกรที่เป็นลูกสาวนะครับ เอาไปแต่งตั้งให้กับไอ้พวก สามสี่ ตัวนี้ให้มันเป็นพ่อแม่ลูกกันดีไหมเนี่ยโอเคตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวออกไป summon ด้านนอกกันเลยดีกว่า โอเคแล้วก็ทีนี้ได้เวลา summon กันนะครับนี่ออกมาแล้วโอเคโอ้โห สีสันออกมานี่หวานแหววเลยครับขอดูหน้าตาหน่อยดิ เฮ้ยหน้าตาไม่ธรรมดาว่ะ หน้าตามันดูแบบดุดันน่ากลัวมากเลยครับ อะไรจะน่าโหดขนาดนี้แล้วก็ไอ้ด้านหน้านี่ อย่าบอกนะว่าเป็นนมนมแหลมมากๆครับโอเคแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเจ้ามังกรตัวสีชมพูตัวนี้มีเลือดมันเดิมอยู่ที่ สามสิบห้าล้านห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับแล้วก็ damage อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ stamina มาแค่ สี่ร้อยสิบสี่ เท่านั้นเอง พลังโจมตีตอนนี้ เหมือนจะไม่สามารถทดสอบกับ dummy ได้ครับไม่เป็นไรแล้วก็พลังไฟอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเก้า แต่สำหรับ แปดพันหกร้อยเก้า ของมันผมว่าอาจจะแรงก็ได้เพราะว่าไอ้ mod ตัวนี้ส่วนใหญ่มันทำไดโนเสาร์มาโหดนะครับโอเค มันต้องไปลองกันหน่อยอ่ะ การบินจะกระพือปีกช้าแต่ว่า speed ใช้ได้อยู่ครับ ลองไอ้พวกนกพวกนี้ดูก่อนดิ นกเป็ดน้ำเป็นยังไงโอ้โหทีเดียวตาย มันก็สมควรจะตายอยู่หรอกตัวกระจอกแบบนี้ ต้องไปหาตัวที่โหดกว่านี้ มีบ้างไหมใกล้ๆกันตรงเนี้ย โอเคตอนนี้เจออะไรครับมีอวตารอยู่ ลองกับแองเคโลอวตารนี่แหละจัดพลังไฟไปก่อนครับเป็นไงเฮ้ยสลบไปเลยว่ะ ทีเดียวสลบเลยนะครับ ค่าสลบอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบสอง เฮ้ยมันก็รุนแรงอยู่นี่หว่าทำค่าสลบได้ดีครับผมว่าเดี๋ยวเราต้องหาตัวโหดนะครับลองท่าหน่อยเอาเป็นคอยาวตัวนี้ดีกว่า คอยาวตัวนี้น่าจะ test ได้มั้งลองการกัดไปก่อนครับโดนไหมเนี่ย โอเคโดนอยู่ครับโอ้ย เมื่อกี้มันมีสีเหลืองขึ้นมาแล้วก็ตายไปเลย แสดงว่ามันน่าจะแบบพ่วง status อะไรบางอย่างแน่นอนเลยเดี๋ยวลองกัดอวตารดูดิ กัดอวตารเข้าไป เป็นยังไงบ้าง จะตายไหม ตอนนี้ยังไม่ตายครับหรือว่าไม่โดนไหมเนี่ยลองกัดใหม่กัดไปเรื่อยๆก่อน ตายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยตายแล้วนี่หว่า แป๊บเดียวเนี่ย เรียบร้อยครับผม โอเค แสดงว่ามีพ่วงพลังพิเศษจริงด้วยเพราะว่า damage เราแค่สี่ร้อยสิบเองนะครับ ทีนี้ก็ลองอัด damage กันไปเลยดีกว่า ผมว่า damage ควรจะอยู่ที่หนึ่งแสนอะตัวนี้ แล้วก็ที่เหลือเป็นเลือดไปครับ มันมี skill พิเศษแบบนี้ไม่ต้องเพิ่ม damage เยอะ โอเคตอนนี้ damage ได้อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ครับ ก็เท่านี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองเป็น guardian ดูจับพลังไฟใส่ guardian ครับเป็นไงสลบไปแล้วแต่ว่าไม่ตายกัดธรรมดาดีกว่ากัดเข้าไป น่าจะตายไปแล้วมั้งโอเค สำหรับไอ้ท่ากัดนี่เวลาเรากัดมันตายมันจะไม่ขึ้นชื่อเข้ามานะครับ กัดเข้าไปครับผมเรียบร้อยครับโอเคแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวไปลองกับตั๊กแตนเทพดูนะครับ ไอ้พวกตัวกระจอกพวกนี้มันธรรมดาเกินไปเนี่ย ตั๊กแตนเทพอยู่ตรงไหน หาก่อน มันน่าจะมีอยู่แถวๆนี้อย่างน้อยๆก็ ห้าถึงสิบ ตัว จระเข้ด้านล่างเจอพลังไฟไปก่อนครับเรียบร้อย เอาฟาไซโก้ทีเดียวอยู่ ต่อด้วยตั๊กแตนเทพจัดไป กัดเข้าไปครับ ตายไปเลยครับผม กัดไปประมาณสองทีแล้วก็ตายแต่ว่าไม่ขึ้นชื่อมา แล้วก็การกด C เวลาอยู่บนพื้นนี่ไม่มีอะไรนะครับ กด C กด X ไม่มีอะไรตัวนี้มีแค่สองท่า มีท่าไฟกับท่ากัด แล้วก็เวลาอยู่บนฟ้าเนี่ยกด C จะเป็นการคีบนะครับ คีบตัวอะไรได้บ้างอะเดี๋ยวลองคีบมาดูก่อน เมื่อกี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรติดมาเดี๋ยวลองคีบตั๊กแตนเทพดูนะครับ คีบมาได้หรือเปล่า โอเคได้อยู่นี่หว่ากัดกลางอากาศกัดเข้าไปไม่โดนเว้ย โอเคลองไฟครับหล่นไปแล้วครับเรียบร้อย เจอไฟนี่ทีเดียวสลบทุกตัวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาเก็บเลเวลกันบนภูเขาดีกว่าครับ บนภูเขานี่ชอบมีพวกพรามอยู่ อยากจะเจอพรามกีก้าอยู่เหมือนกันในวันนี้แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเติม speed ไปด้วย speed เอาไปที่ร้อยแปดสิบแล้วกันโอเคครับที่เหลือเป็นเลือดไปครับ มาดูกันว่าเราจะได้เลือดเท่าไหร่ จัดไปแบบว่าเต็มที่ไปเลยแล้วกัน เลเวลเราตอนนี้ตันหรือยังเนี่ยเฮ้ยเหมือนกับใกล้จะตันแล้วนี่หว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว damage ต้องได้หนึ่งแสน เอาสักแสนสองดีกว่า โอเคแสนสองหมื่นนะครับตอนนี้ที่เหลือเป็นเลือด สำหรับเลือดเราตอนนี้น่าจะหยุดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหก โอ้โห ได้ถึง สี่หมื่น ล้านนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ลุยกันต่อเลยครับ รอบนี้จะเป็นการอาละวาดแล้วก็ตรงนี้ฟีนิกซ์ อันนี้ฟีนิกซ์ธรรมดาหรือว่าของ Official วะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็น mod ว่ะ โอเคนี่เป็นฟีนิกซ์ของ mod นะครับเพราะว่าของ Official นี่รู้สึกว่าจะยังไม่มาโอเคแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าดูลาฮานของเราจะตื่นขึ้นมาแล้วด้วยครับเฮ้ยด้านหลังด้านหลังพรามคาโน่จัดไปก่อนโอ้ยเกือบไปเหมือนกัน กำลังจะเข้ามากัดดูลาฮานของเรา แต่ผมจำได้ว่ามีสองตัวนี่หว่าไอตัวนี้ยังไม่ตื่นอีกกันเนี่ยตื่นหรือยัง โอ้โหมึงหลับแบบว่าข้ามวันข้ามคืนมาก หลับหลาย part เลยนะครับไอตัวนี้ แล้วก็มีคนบอกว่าไอดูลาฮานตัวนี้นี่มันใส่ชุดเกราะได้ด้วยเนี่ย โอ้มันใส่ชุดเกราะได้ครบเลยนี่หว่า เดี๋ยวต้องลองใส่ชุดเกราะวอชีไปกับมันดูครับ ตอนนี้มีแต่ตีนกบ <laughs> ใส่ตีนกบไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่น เดี๋ยวหาชุดเกราะดีๆก่อนดิ ในตัวมังกรเรามีไหมเนี่ย เมื่อกี้ไปฆ่ามาหลายตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค ลงจอดลงจอด ให้จอดด้านล่างก่อน จริงๆชุดเกราะมันมีเยอะแต่ว่าผมเก็บไว้ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันใส่เกราะวอชีฟได้จริงมันจะไม่มีค่าสลบนะครับ ลองดูดิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถอดชุดเกราะผมให้มันเลยดีกว่า ผมไม่ต้องใส่ละ ถอดออกไปก่อนครับ มาดูกันว่ามันจะใช้ชุดเกราะวอชีฟได้หรือเปล่า ชุดเกราะวอชีฟมันใส่ไม่ได้นี่หว่า ไอ้ที่ใส่ไม่ได้ก็คือช่วงหมวกนะครับ โอเค ตอนนี้ใส่ไปครบแล้วนะครับ ยกเว้นหมวก หมวกนี่มันไม่สามารถใส่ได้ โอเค งั้นก็เราใส่หมวกอย่างเดียวดีกว่า ไอ้หมวกนี่มันช่วยในการรีเลือดได้ โอเคครับ ไปกันต่อเลย รับรองว่าตอนนี้พลังป้องกันเราโหดแน่นอน เดี๋ยวเราจะให้มังกรนะครับ เป็น support ของเราครับผม ข้างล่างกิ้งก่า เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวดูเลเวลก่อน เลเวลสองร้อยไม่เอาครับ เราต้องการเลเวลหลักพันอย่างเดียว โอเค จัดพลังไปก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ท่าอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นท่าใหม่ เมื่อกี้มันไม่ได้หมุนดาบไม่ใช่เหรอ ลองไซคอบดูดิ นี่ฟันเข้าไป ไซคอบไม่ตายเว้ย เฮ้ยตีสวนมา สวนเหรอ มา ไซคอบสองทีครับ แล้วก็ werewolf ทุบไปหนึ่งทีสองที จัดไปครับเรียบร้อยครับผม werewolf level หนึ่งพันห้าร้อย โอเค วิ่งกันต่อ เพิ่ม speed ไปอีก speed เราตอนนี้ไปสองร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ที่เหลือเป็น damage ไปเลยครับ จัด damage ไป เอา damage ที่ สองแสน แล้วก็ที่เหลือเลือด โอเค เติมเลือดไปครับ เรียบร้อยครับ เลือดตอนนี้อยู่ที่สองร้อยหกสิบล้านสองแสนหนึ่งหมื่นครับ โอเค อ่านคร่าวๆก็แล้วกัน ทีนี้ก็วิ่งไปที่บ้านแล้วก็ไปต่อที่เกาะคาโน่เลยดีกว่า วันนี้เราจะไปกันแบบแพ็คคู่ อ๋อ นั่นไงมันเปิด skill แบบเราได้ด้วยนี่ สังเกตดูที่ด้านบนครับ มีอยู่ ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมสีแดง เสียดายใส่หมวกไม่ได้ อ๋อ ที่มันใส่หมวกไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่มีหัวไง เออ มันก็แบบเข้าใจทำมาดีนี่หว่า ละเอียดดีครับ เดี๋ยวลองตีกับอวตารดูที่เป็นไงบ้าง ลองดูแล้วกันไป จัดพลังดาบตายไหม ไม่ตายเหรอ ไม่ตายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สั่งให้มังกรเทพช่วยดีกว่า จัดการหน่อย ช่วยหน่อย ใครอยู่ใกล้ๆช่วยลุยหน่อยเร็ว มังกรตัวนั้นไม่ยอมช่วยเลย มังกร Daughter นี่ก็ไม่ยอมจู่โจม อะไรวะเนี่ย กัดไม่โดนครับ speed ไวกันไป เดี๋ยวผมขอขึ้นขี่บาฮามุดดีกว่า ผมว่าไอ้ดูลาฮามนี่ฆ่าไม่ได้หรอกเนี่ย โอเค เตรียมตัวตายได้เลย จับพลังเพลงดาบ เรียบร้อย กระจุยกระจายไป เสร็จเรานะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวมาเล่นมังกรต่อดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะมาละวาดกันต่อที่เกาะคาโน่ครับผม เริ่มจากตัวไหนก่อนดี นี่ไงครับ โกเลมลาวาครับ จับพลังไฟไป เป็นยังไง ตายไหม ล่วงไปแล้วครับ สลบหรือว่ายังไงไม่รู้ เดี๋ยวต้องลงไปดูก่อน โอ้ เรียบร้อยครับ น่าจะตายแหละ ศพหายไปแล้วนี่ โอเค ลุยกันต่อไป จัดพลังไฟให้หมด เผาเข้าไป เผาเข้าไป คอยาวทับไฟเป็นไงบ้างไหวไหมล่วงมาแล้วครับ กัดต่อเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าคอยาวทับไฟตอนนี้ตายหรือยัง ชื่อมันไม่ขึ้นมาโอเคครับตายครับผม ไม่น่าจะเกินสิบวิเมื่อกี้แล้วก็ไอตัวนี้ต่อเลยกัดไปหนึ่งที ทีแรกนี่จะเป็นสลบแน่นอนทีที่สองทีที่สามทีที่สี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งครับจัดพลังไฟด้านนี้ต่อ มีคอยาวเท้าไฟตัวเดียวที่รอดจากการจู่โจมจากการกัดทีแรกมาได้ครับแล้วก็ตอนนี้ดูสภาพจากช่วงคอได้เลยครับมันเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดว่ามันตายนี่มันจะนอน ผิดรูปแบบนะครับโอเคแล้วก็ลองให้ Enforcer กัดดูดิอ้าว Enforcer เป็นไงเนี่ยเหม็นพลังไฟแล้วก็สลบไปเลยครับ อะไรจะใจสอกขนาดนี้เนี่ยตายง่ายเกินไปครับเรียบร้อยแล้ว โอเคมีตัวอะไรแบบให้ฆ่าอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวลองลงน้ำดูดิ ไปเล่นในน้ำบ้างโอ้โหมันบินในน้ำแบบโคตรไวเลยว่ะในน้ำนี่ก็มีไดโนเสาร์เพียบเลยครับจัดพลังไฟไปใครอยากตายเข้ามาได้เลย พลังไฟในน้ำนี่เหมือนจะกลายเป็นสีขาวอมฟ้าครับ เดี๋ยววันนี้มาจัดการในน้ำก่อนเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับสถานการณ์ไม่ดีขึ้นบนกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะค้างแล้วก็เครื่องดับไปซะก่อน โอเคตอนนี้คิดว่าเกาะคาโน่น่าจะเคลียร์แล้วครับถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับแมตช์แรกของเราในวันนี้ครับก็จะเป็นบัตรมาเธอร์บอสเลเวลเก้าล้านจำนวนสิบตัวครับผมปะทะกับ Dragon Daughter นะครับ ตอนนี้มันเรียกแบบว่าลูกแมงมุมออกมาแบบโยเยอะมากอุ้ย damage เหมือนจะแรงเลยว่ะเดี๋ยวลองดูดิ ลองดูดิว่ามันจะตีเราเข้าหรือเปล่าจัดพลังมา ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม แค่นิดเดียวเท่านั้นเองไม่เท่าไหร่ชิวๆยังได้อยู่ มากันแบบยุเยี่ยมากๆดูด้านล่างได้เลยจัดพลังไฟสวนไปอุ้ยเต็มหน้าจอเลยครับ แต่ว่าบัตรมาเธอร์ไม่ตายครับผมกัดธรรมดาไปดีกว่า เข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้าเว้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อ มันตายไปแค่ลูกสมุนนะครับตอนนี้โอ้โหยัวเยี้ยเต็มหน้าจอ อภิมหายัวเยี้ยเลยจัดต่อไปจัดต่อไปเดี๋ยวเราปิดฮัทก่อนดีกว่า เราจะปิดฮัทแล้วก็ทำการลุยสักแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่า Dragon Daughter ไม่ไหวนี่ต้องไปพามหาเทพมังกรมาลุยครับ เหมือนไม่มีวี่แววว่าบัตรมาเธอร์จะเลื่อนรถเลยนี่หว่าตอนเนี้ย โอ้โหไม่เคยเรียกมาลองมาก่อนนะครับสรุปเลยคือ เลือดมันเยอะจริงๆว่ะ ผมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการตีกับพวกท้ายคลิปบ้างปกติเราจะใช้ทีเล็กใช่ไหมวันนี้เราใช้เป็นบัตรมาเธอร์นะครับสรุปเลยก็คือว่า มังกร Daughter ของเราฆ่าไม่สำเร็จนะครับผม สงสัยว่าจะต้องไปพาเทพเจ้ามังกรไม้หมดแล้วเนี่ย มีกี่ตัวเอามาหมดนะครับวันนี้ ตัวสีฟ้าอยู่ตรงนี้ โอเคตามมา แล้วตัวสีดำไปไหนอะ อ๋อตัวสีดำอยู่บ้านนู้น มันน่าจะได้แค่นี้เลยครับไม่เป็นไรครับ ไปสามตัวก็ได้โอเคอยู่ ตามมาเลยตามมาเลยโอ้โหมาแบบเท่มาก สามสีเลยครับ จุดพิกัดที่เรากำลังจัดศึกก็จะเป็นด้านหน้าตรงนี้ เดี๋ยวต้องคอยหันมามองบ้างไม่งั้นนี่มันจะหายโอเคตามมาตามมา ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว มีความรู้สึกว่าไอ้ตัวสีฟ้านี่จะจู่โจมพวกมันทีเดียวตายได้ ผมมีความรู้สึกว่าแบบนั้นนะครับ โอเคตอนนี้ทุกตัวมาครบแล้วก็มันอยู่ด้านล่างเลยลูกพี่ จัดการเลยลูกพี่ลุย สั่งลุยแล้วทำไมไม่ยอมลุยเนี่ย ลุยดิลุยดิเร็ว จัดการได้เลยโอเคโอ้โห โอ้โหดนตรี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดนตรีอลังการมากแต่ว่ายังเหลืออีกห้าตัวนี่ อีกห้าตัวอีกห้าตัว จัดการต่อเอาให้ตาย ตายอีกสอง ข้างหน้าอีกหนึ่งลุย ฆ่ามันฆ่ามัน ใช้ท่ากันหน่อยเรียบร้อยครับผม ใครเป็นคนฆ่าเนี่ย Emperor เหรอไปข้างหลังชุดหนึ่งจัดการไปตายยกจอ ยังเหลือด้านหน้าอีกสองตัว เอาอีกสองตัวนี้ก่อน โอเคลุย สั่งลุยทำไมไม่ยอมลุยจัดการเลยลูกพี่เรียบร้อย เสร็จบาฮามุดไปครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของ Emperor เรียบร้อยครับผม โอเค passive เลยดีกว่าโอ้โหโอ้โหมียิงดาบยิงพลัง พอละพอละสถานการณ์ตอนนี้สงบแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับรอบต่อไปก็ เราจะให้กรรมการสองคนนี้นะครับดูเชิงถ้าเกิดว่าผมสู้ไม่ได้ก็จะสั่งลุยทันที ตอนนี้เรา passive ไม่อยู่แล้วก็แมตช์หน้านี่จะลดความโหดลงนะครับ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยแมตช์ที่สองต่อเลยครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์ต่อไปนะครับเป็นศึกระหว่าง Dragon Daughter ปะทะกับ T-Rex เลเวลเก้าล้านจำนวนเจ็ดสิบตัวครับผม โอเคเดี๋ยวรอก่อนให้มันเข้ามาทีเดียวเลยครับจะได้จัดทีเดียว ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นอัลฟาเล็กเลเวลเก้าล้านนะครับเวลาฆ่ามันตายนี่มันจะ lag ไปนิดนึงโอ้โหนี่กัดผมเองตายเองเลยเหรอเข้ามาเข้ามากัดเข้ามากัดเข้ามาเลยสบายสบายกัดเองแล้วก็ตายเองนะครับแต่ว่าชื่อไม่ขึ้นครับผม มันจะมีไอสีเหลืองขึ้นมาเดี๋ยวลองพลังไฟ โอ้โห พลังไฟเมื่อกี้อะไรวะไม่เป็นไรเกิดขึ้นเลยเหรออุตส่าห์ทำเสียงสร้างอลังการ สรุปเลยคือให้สะท้อน damage นี่จะแรงกว่าอีกนะครับเข้ามาเข้ามา ให้มันกัดเราเองดีกว่าบางตัวนี่แบบรู้ว่ากัดแล้วตายวิ่งหนีเลยครับจะหนีไปไหนล่ะนี่มา อุ้ยสลบไปครับผมมีสลบไปชุดหนึ่ง เดี๋ยวต้องให้เทพเจ้ามังกรเราแบบว่าจัดการแล้วเนี่ย โอเคช่วยลุยเดี๋ยวเร็วช่วยลุยหน่อย อ้าวไม่มีใครมาเลยเหรอต้องจัดเองแล้วแหละนี่เรียบร้อยครับ ถ้าเจอพลังไฟนี่ถึงกับสลบเลยครับผมไปตามมาหน่อย ที่เหลือให้เทพเจ้ามังกรเคลียร์ ลุยไปลุยไป สั่งลุยแล้วครับตอนนี้นี่เรียบร้อยทีเดียวอยู่กระจุยกระจาย ซากศพหายไปหมดเลยนะครับตรงนี้ แค่การสะบัดหน้าแค่ครั้งเดียว ข้างหน้าอีกชุดหนึ่งลูกพี่ ลุยหน่อยลุยหน่อย standby ครับผม ไม่มีตัวไหนลุยเลยเหรอเปิดก่อนเปิดก่อนแล้วเฮ้ยเปิดก็ยังไม่ลุยอีกอะไรวะเนี่ย แสดงว่าเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยดิ ก็เลยไม่ยอมฆ่านะครับ สั่งรอบที่สองลุยไหม ไม่ยอมลุยด้วย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดเองก็ได้ไป พลังไฟให้หมดครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเคลียร์กันไป โอเคคิดว่าตอนนี้ทีเล็กเก้าล้านนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอบสุดท้ายนี่เราจะจัดกันแบบเต็มที่ไปเลยจะได้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยครับผมถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับนี่คือแมตช์สุดท้ายนะครับ Warship Mystic เลเวลเก้าล้านปะทะกับ Dragon Daughter ครับผมอุ้ยกัดโคตรแรงจัดพลังไฟสวนไป อะไรจะ damage อะไรขนาดนี้กัดเข้าไปครับกัดเข้าไปมาเด้มาเลยถ้าไม่ไหวเรามีแบ็กเสริมอยู่นะครับตอนนี้ยังคงได้อยู่โอเค ผมเกือบจะตายแล้วครับตอนนี้ต้องหนีไหมต้องหนีไหมต้องหนีแล้วแบ็กช่วยหน่อยแบ็กแล้วแบ็กลุย แม่งแบ็กนิ่งเลยว่ะ come on come on เฮ้ยไปกัดแบ็กแล้วมึงซวยแน่เป็นยังไงเรียบร้อยครับผม ลูกพี่บามุดเราไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แบบว่ายืนเฉยๆแล้วก็ให้ดมตูดนะครับวอชิมิสติกก็ตายแล้วแบบง่ายดายอะไรวะเนี่ย พอไปตีกับตัวเทพนี่ ตายแบบง่ายดายครับพอมาตีกับผมโคตรโหดอะ โอเคนะครับก็สำหรับใน part นี้นะครับเดี๋ยวเราจะจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ